สนับสนุนการทำความดีโดย Audace Non Ammonia Color Shampoo แชมพูปิดผมขาวปราศจากแอมโมเนีย ไม่ติดผิวและหนังศีรษะ ทำดีด้วยใจจากภายในสู่ภายนอก Gen X สมุนไพรบำรุงสุขภาพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม วี เจ เอกครับ
ลูกหมีรัศมีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ กับรายการทำดีได้ง่ายนิดเดียวค่ะ
อ่าเราจะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับไปค้นหาคนดีกัน ไม่ว่าเขาจะทำความดีอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ เราจะไปพร้อมกับรถ Toyota Hilux Vigo แชมป์คันนี้แหละครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลย
บริการจับงูครับ งูเหลือมตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวจะรีบไปนะครับ คล้ายๆว่าชีวิตผมอ่ะ มันก็หนังสือหนังหาก็ไม่ค่อยได้เรียนพ่อแม่ก็ยากจน ก็เลยมุ่งมั่นที่จะทำความดี ไปเป็น หน่วยบรรเทาสาธารณภัย ไปเป็นลูกเสือชาวบ้านแม้กระทั่งเป็นนักจิตวิทยา เวลาเขาจี้ตัวประกันหรือมีคนขึ้นไปจะไปโดดสะพานลอยนะผม ตำรวจขึ้นไป ไปเสี่ยงตายอย่างนั้นไปไปไปกระชากเขามันแทงเราละมันอะไรล่ะได้อะไรขึ้นมาบอกไม่รู้ช่วยเหลือตายก็ตายไปทำความดี ก็เหมือนกับตอนนี้อยู่ก็ทำความดีอยู่เพื่อช่วยชีวิตคนอื่น เข้าไปทีแรกก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวโดนเต็มไปหมดอะโดนงูกัดมาจนตัวตายนะครับพิษงูที่มันลงไปในตัวผมเนี่ย นะครับมันไปทำลายไตทำให้ไตผมวายถ้าใครถามผมจริงๆผมพูดจริงๆนะ ผมอยากตายวันละสิบหนแต่ตายไม่ได้ผมหาเลือดสภากาชาดได้ปี แปดร้อยขวดผมต่อชีวิตคนได้เป็นพันๆผมถึงอยู่พอสงกรานต์ปีใหม่ออกพรรษาผมจัดที่ให้วัดหมดเงินผมออกเองหมดวัดไม่ต้องแต่คนทำบุญวัดเอาไปถลึงก็ไม่เอาจริงๆผมไม่อยากได้อะไรแล้วนะครับก็คงเป็นก็คงต้องเรียนเรียนอขอญาติพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวก็คือไม่อยากอะไรแล้วนะครับ บ้านมีอยู่ข้าวมีกินก็อยู่เพื่อช่วยคนอื่นเท่านั้นเองอยู่เพื่อช่วยคนที่ว่าใครเขาเดือดร้อนอะไรก็โทรมา ถ้าเผื่อมีคนให้เงินเอาดีใจ แต่มาซื้อของเล่นที่อยู่ที่ที่บ้านที่ที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับให้เด็ก เก็บไว้จัดงานวัด ไว้ที่บอกนะครับไปจัดงานวัดจัดงานกาชาดผมใช้เงินพวกนี้ ได้มีโอกาสทำดีๆถวายในหลวงราชินีนะครับทำดีเพื่อประชาชนเนี่ยมันรู้สึกปลื้มใจนะครับ ดีใจมากที่ว่าได้ทำงานเพื่อสังคมคิดว่าจะทำไปจนตายนะครับเพราะว่า มันมันเป็นความสุขนะครับเป็นความสุขที่ว่าอ่าที่ว่าเราได้ทำนะครับมันทำไปใจทุกวันเนี่ยเพื่อทำเพื่อช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันปลื้มใจมากกว่าลองคิดดูนะครับถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งเราไปทำดีวิ่งไปช่วยคนนู้นคนนี้เนี่ย นะครับ เราวิ่งไปช่วยคนกลับมาแล้วก็มานอนคิดว่าเราแต่วันนี้เราเกิดไปทำผิดต่อสังคมไปทำอะไรที่ไม่ดีกับสังคมไปให้คนเขาอาหน้าเราเป็นคนโกงเราเป็นคนเลวเราไปขับรถชนคนนู้นคนนี้ก็ตายแล้วดำหนีเนี่ย เราเอาแบบไหนสามอย่างนะขอไว้เลยไม่เลิก นะครับตายก็จะทำหนึ่งบริการจับงู สอง หาเลือดในสภากาชาด สามจัดงานวัด นะครับทำให้วัดตักบาตรนะครับแล้วก็งานพวกเนี้ยพวกกู้ชีพกู้ภัยพวกเนี้ยทำตลอดนะครับไม่เลิก
ตอนเช้ามืด ตอนเช้าฉันลุกขึ้นมาหุงข้าวไง ฉันลุกขึ้นมาหุงข้าวนี่ไงแล้วชามมันอยู่ตรงเนี้ย โอ้ดีใจมากๆเลยเดี๋ยวก็ดีนะสังคมเรายังมีคนที่ช่วยเหลือกันนะยังมีคนโอบอ้อมอารีช่วยเหลือเรา
เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์นะคะ ที่ลุงธรรมดาคนหนึ่งจะไม่ห่วงชีวิตตัวเอง และทำเพื่อผู้อื่นอย่างไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากจากสังคมสมัยนี้ และควรค่าแก่การเชิดชูค่ะ